สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆก็มาพบกับการเรียนการสอนกับช่องออนไลน์กับคุณครูพิมพ์เช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้ครูพิมพ์นะคะก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องสีต่างๆนะคะมาสอนเด็กๆเด็กๆรู้จักสีอะไรกันบ้างคะ เด็กๆลองสังเกตจากเสื้อของคุณครูพิมพ์นะคะว่าคุณครูพิมพ์ใส่เสื้อสีอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะเสื้อสีที่ครูพิมพ์ใส่นะคะคือเสื้อสีเขียวนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสีเขียวนี้สะกดยังไง สะกดเป็นไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆลองสะกดตามคุณครูนะคะสออีสี ขอเอียวอเขียวสีเขียวนะคะ นอกจากสีเขียวแล้วเด็กๆรู้จักสีอะไรกันอีกคะ เด็กๆรู้จักสีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะดังนั้นเดี๋ยวเด็กๆนะคะไปเรียนรู้สีต่างๆไปกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูสิคะว่าวันนี้ครูพิมพ์จะนำสีอะไรมาสอนเด็กๆบ้างไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนถึงสีในภาษาไทยนะครับ มาเริ่มกัน สีแดง
สีแดงสะกดว่า สออีสี ดอแองอแดง สีแดง
สีเขียว
สีเขียวสะกดว่า สออีสี ขอเอียวอเขียว สีเขียว
สีฟ้า
สีฟ้าสะกดว่า สออีสี ฟออาฟาไม้โทฟ้า สีฟ้า
สีเหลือง
สีเหลืองสะกดว่า สออีสี หอรอเอืองอเหลือง สีเหลือง
สีชมพู
สีชมพูสะกดว่า สออีสี ชอโอมอชม พออูภู สีชมพู
สีส้ม
สีส้มสะกดว่า สออีสี สอโอมอสมไม้โทส้ม สีส้ม
สีม่วง
สีม่วงสะกดว่า สออีสี มออัวงอมวงไม้เอกม่วง สีม่วง นั่นแหละครับ นั่นก็คือสีต่างๆนะครับ ให้น้องๆไปฝึกเพิ่มเติมนะครับ จะได้เก่งเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้พี่ๆก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้สีในภาษาไทย วันนี้พี่ฮีโร่ก็จะมีภาระงานมาให้น้องๆได้ทำกันด้วยนะคะภาระงานในวันนี้ให้น้องๆวาดภาพระบายสี และเขียนชื่อสีมาด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งงานกับคุณครูประจำชั้นนะคะน้องๆสำหรับวันนี้พี่ฮีโร่ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย